ได้ไหมเนี่ย
อ้าว
เป็นเครื่องครัวของน้องเขา
นางเด่นสุดนางเด่นสุด
เออจริงๆเด่นทุกปีด้วยขอบคุณที่มาร่วมงานกับเราเป็นประจำแล้วก็ต้อง
เออ เราเฮะ
ขอพูดคุยกันทั้งสามหนุ่มนี้หน่อย
เอาคุยกันหน่อยนะคะ
นี่ สองหนุ่มนี้เขาเป็นขาประจำของ Nine Entertain เลยนะเออ
ขาประจำ
ขาประจำหมายถึงว่ามาสร้างความสุขให้กับแฟนๆ
คือ
Nine Entertain ประจำเลย
อ่าครับผมครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะบี้มาครั้งนี้นี่โอ้โหนับครั้งไม่ถ้วนแล้วเพราะว่าบี้เนี่ยร่วมกิจกรรมกับ Nine Entertain เยอะมาก
ครับแต่ยังไงก็ไม่เกินสิบสี่ครั้งหรอกครับ
เพราะเราสิบสี่ปี
ใช่ไหม
ใช่
มานับครั้งไม่ถ้วนจริงๆเรียกว่ามามาตั้งแต่เกิดเลยนะ
ถูก เออ มาตั้งแต่เกิด
ผมเกิดจากรายการเอ่อ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีสาม
ถูกต้อง
ใช
จบ่ปุ๊บก็พากันไปสัมภาษณ์รายการ Nine Entertain ใช่ไหมฮะหรือเรียกว่าเอ่อก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมตัดสายสะดือออกมา
ใช่ ใช่
ใช่
เย่
ครับ
เรายินดีมากๆนะเพราะว่าบี้เนี่ยเป็นศิลปินที่มีคุณภาพมากและอีกอย่างหนึ่งนี่เดือนกันยายน
ใช่
ครับ
วันอะไรคะ วันเกิดบี้บี้เกิดวันไหนนะ สี่กันยา Nine Entertain ก็เกิดใกล้ๆกับบี้เลยหนึ่งกันยายน
อ๋อ อ๋อจะให้ของขวัญย้อนหลังผมเหรอ
แหม ทำไม่พูดไม่ถูกเลยว่าจะให้อะไรดี
ของขวัญจากเราอะมันไม่มีความหมายหรอกมันต้องของใครบางคน
มีความหมายเอาแบงค์พันมามัดมัดเป็นพวงมาลัยห้อยเลย
เอ้ย คือฉันไม่เข้าใจว่าเจอเขามาสิบกว่าปีเนี่ยไม่รู้ฉันเตี้ยลงหรือเขาสูงขึ้น
<laughs> พี่น่าจะเตี้ยลงกระดูกมันไปตามอายุ
อ้าวเหรอ ขอบคุณมากค่ะเล่นกูซะแล้ว
เออแต่ว่าพี่แป๋วไม่น่าเปิดก่อนเลยไงเออเป็นช่องทางให้บี้เขาเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ อ้าวแล้วกัปตันล่ะ
มา
สวัสดี
กัปตัน
น้องเล็ก
ครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เดี๋ยววันนี้แม่กับลูกเขามาเจอกัน
ไม่เจอกันนานมาก
เออ
ไม่เจอคุณแม่นานมากครับ
เราไม่เจอกับลูกนานมากขอกอดแทนทุกคนนะคะ
คิดแค่ลูกใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่า เขาก็เป็นลูกฉันสิ
อ่า
คิดแค่ลูกใช่ไหมนี่คุณหมายความว่าให้คิดเป็นหลานหรือว่ายังไง
ใช่จ้ะ บางครั้งฉันก็เกลียดเธอนะ
นั่นน่ะสิอ่ะกัปตันนี่ก็แจ้งเกิดมาจากช่องเก้าของเรา
อ่า
เกิดมาจากช่องเก้าเลยครับคลอดออกมาคลานออกมาเลยครับผม
เลย ถูกต้อง ผ่านออกมาเลยนะ
ปีนี้ก็อายุสามปีแล้วครับผมถ้าเกิดเกิดมาจากช่องเก้า
สามสามปีในวงการบันเทิง
คือเห็นเขาตั้งแต่เขาเล็กๆอะตั้งแต่ไม่มีผมตอนนี้ผมยาวแล้ว
ไม่มี
พูดให้ถูกนะครับ
ยังไงคะ
พูดให้ถูกนะว่าผมด้านบน โอเคไหม
อะไรนะอะไรนะ เต้ยบอกว่าอะไรนะคะ
ผมด้านบนจ้ะคือคนคนนี้เขามาแรงมากคุณเต้ย
อ่า คุณเต้ย
เออคือคุณคุณ
เออ